สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ตามโตฮานอยมัดรวมกันเนาะค่ะเนาะ เป็นจังไดท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เข้าคู่เดียว เนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวมเมื่อวานนี้ เข้าคู่เดียวท่านผู้ชมสามตัวบ่แตก เบิ้ลหามท่านผู้ชม เบิ้ลหามเลขเด่น เลขเด่นบ่มาท่านผู้ชมเลขเด่นเขารอบกาชาดเบิ่นเก่าๆเนาะค่ะเนาะ เอาปัดที่นี่มื้อนี้ท่านผู้ชมศุกร์เสาร์อาทิตย์ เลขเบิ่นมาล่ะท่านผู้ชมศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ระวังเบิ่นนะคะ เมื่อวานนี้โชคมานกันบ่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เขา รอบ ปกติ สามแปดตัวเดียวท่านผู้ชมสามแปดเจาะแตกสามแปดตรงๆตัวเดียว คู่เดียวตัวเดียวรอบเดียวท่านผู้ชมโชคมานกันบ่ ท่านใดถึกดีใจนำเด้อค่ะเด้อ ได้แล้วหยุดนะคะได้แล้วคือหยุด เอาท่านผู้ชมรอบ กาชาด สามมื้อสี่มื้อแล้วบ่แม่นบ่ท่านผู้ชมสี่วันแล้ว สามหรือสี่ บ่มาท่านผู้ชมเป็นหยังคือบ่มา สี่วันแล้วคือบ่มา ถ้าเบิ่งท่านผู้ชมถ้าเบิ่งมื้อนี้สิมาบ่ เอาคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อมักฮานอยเลือกเบิ่งฮานอยท่านผู้ชม มักลาวเบิ่งลาวเด้อค่ะเด้อ เอาบัดที่นี้สำหรับคลิปนี้มาเบิ่งทางเลขฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ย้ำเด้อท่านผู้ชมย้ำพ่อพ่อแม่แม่ ระวังเบิ่นเด้อค่ะเด้อระวังเบิ่นท่านผู้ชม แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นจับวินนะคะ เด่น แปดเก้าศูนย์ ห้าสองสามนะคะเลขเด่นจับวินนะคะเด่นแปดกับเก้า แบบนี้ เลขวิ่งรูดมื้อนี้จังได้ก็บ่พลาดเด้อท่านผู้ชม ถ้ามาแบบนี้ เมื่อวานนี้บ่มามื้อนี้จังใดก็มาท่านผู้ชมเลขเด่น สิบห้าคู่วินแปดเก้า แปดศูนย์ แปดห้า แปดสอง แปดสาม เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ห้าสอง ห้าสามและสองสามนะคะ ชุดเต็มเด้อท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมเน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี สิบห้าคู่วินเต็มเด้อท่านผู้ชม ร่วมสี่รอบท่านผู้ชมกาชาติพิเศษปกติ วี ไอ พี แต่เน้นพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ หลังๆมานี่เน้น ให้ สี่รอบนะคะเนาะจะร่วมสี่รอบแต่ว่าเน้นสามรอบคือเก้าท่านผู้ชมเด่นแปดกับเก้าวิ่งเก้ารูดเก้า นะคะ แอดมินหน่อยเจาะเขา ติดต่อเนื่องอยู่ได้ท่านผู้ชม ชุดหกคู่เด่นเน้นเจาะไหมท่านผู้ชม บางมือก็เขาชุดวัดใจ เมื่อวานนี้ก็เขาในหกคู่เด่น ช่วงนี้เจาะเข่าเด้อท่านผู้ชม ได้แล้วคือหยุดเด้อค่ะเด้อ เลขทางเลขมาหน่อยคู่เด้อท่านผู้ชม อ่าบ่แม่นเริ่มสิหลุดแล้วบ่ท่านผู้ชมบ่แม่นเริ่มใกล้สิหลุดแล้วบ่ เข้าคู่เดียว เอาบัดที่นี้มาเบิ่งหกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะเนาะหกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะ เก้าศูนย์ อย่าทิมเด้อท่านผู้ชมอย่าทิมหกคู่เด่นเน้นเจาะเพราะว่าแอดมินน้อยเจาะเข้า หลายมืออยู่ท่านผู้ชม เก้าห้า เก้าสอง เก้าสาม แปดห้า แปดสอง และห้าสองนะคะ เขียนซ้ำกันบ่ท่านผู้ชม แต่ละมือแอดมินหน่อยเขียนเลขซ้ำกัน แปดเก้าแปดศูนย์แปดห้าแปดสองแปดสาม เก้าศูนย์เก้าห้าเก้าสองเก้าสาม ศูนย์ห้าศูนย์สองศูนย์สาม ห้าสองห้าสามและสองสามหกคู่เด่นเน้นเจาะแปดห้า แปดสอง เก้าศูนย์เก้าห้าเก้าสองและห้าสองนะคะสองคู่วัดใจเก้าห้า เก้าสองเด้อท่านผู้ชม สองคู่วัดใจเก้าห้ากับเก้าสองนะคะ อ่ะพ่อพ่อแม่แม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ ฮานอย มัดรวมสี่รอบนะคะ เน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี รอบกาชาดตัวเลขมันสัมพันธ์กันอยู่เด้อท่านผู้ชม ถ้าหากท่านใดบ่มักรอบนั้นก็คือว่าบ่ต้องลง ลงแค่พิเศษปกติ วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อ เอาต่อมาชุดสามโตสามโตนี่บ่เข้า ยาวเลยท่านผู้ชมสามตัวนี้ ไม่เข้ามายาวแล้วนะคะ หลายมือแล้วเด้ท่านผู้ชมหลายวันติดแล้วไม่เข้าเลยสามตัวท่านผู้ชม เอาถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยฝากร้านคือเก่าท่านผู้ชม ถ้าหาก พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่สนใจ อยากจะสนับสนุนทางร้านเนาะค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นสบู่กาแฟ ยาสีฟันนะคะแล้วก็อาหารเสริม ยูคอลลาเจนนะคะสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะมีสามสีนะคะ จะมีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีขาวนะคะ ล้างหน้าถูตัวได้นะคะแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีโมโนกับเขาชะงุมนะคะโมโน บำรุงสายตาและผิวพรรณนะคะให้สว่างกระจ่างใส โมโนสกัดจากเห็ดลิ้นจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นนะคะ บำรุงสายตา และผิวพรรณนะคะส่วนเขาชะงุมนะคะ ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ เขาชะงุมสกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดนะคะ กาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาทนะคะบรรจุในกล่องสิบห้าซอง ห่อใหญ่ ห่อละแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีห้าสิบซอง ส่วนยาสีฟันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ มีปัญหาทางช่องปากนะคะอย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ แอดมินหนูน้อยมียาสีฟันสกัดจากเห็ดลิ้นจือและว่านหางจระเข้นะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็ยูคอลลาเจนอาหารเสริมนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ปวดตามข้อตามเข่านะคะกระปุกละสี่ร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีตั้งแต่กระปุกแรกนะคะเอาหากท่านใดที่สนใจ โทรสั่งเด้อค่ะเด้อที่เบอร์ศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหกสอง สามห้าแปดหนึ่งนะคะเบอร์โทรสั่งของ ท่านใดที่จะเข้ากลุ่ม ไลน์ฟรีนะคะ ทักไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่านพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ